สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถเป็นคันนี้เลย Honda Civic FC 1.8e นะคะ ตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ใครที่กำลังมองหาโฉมหน้า FC อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้ยังว่างอยู่นะ สนใจนะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์ที่หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้ถือว่าเบาๆเลยนะคะสำหรับรถมือสองนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 166,000 กิโลเมตรนะคะ รถมือเดียวบอดี้เดิมรถบริษัทนั่นเองนะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่ทพเท่า 2713 เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาชมบอดี้ของคันนี้รอบคันกันเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะคะ จะพามาดูตัวรถของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟ daytime ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเดิมจากโรงงานเลย กระจังหน้าของคันนี้นะคะ เป็นโครเมียมเงาๆนะคะ พร้อมโลโก้ของตัว Honda อยู่ตรงกลาง บอกเลยว่าเดี๋ยวขัดโครเมียมให้นะคะ รับรองว่าใหม่แล้วก็กริบกว่านี้อีกด้วย กระจังหน้าของคันนี้นะคะ ด้านหลังของตัวโครเมียมจะเป็นกระจังหน้าสีดำนั่นเองนะคะ พร้อมกับตัวกันชนด้านล่างนะคะ ของคันนี้เป็นสีดำเช่นเดียวกัน นี่เลย ใครที่มองหาตัว Civic อยู่แนะนำเลยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่แก้มด้านข้างของตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่เป็นยางของโยโคฮาม่านะคะ เป็นยางปี 2021 แม็กเดิมโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย นี่ ได้ยางใหม่ๆไปด้วยเลยนะคะ บอดี้ของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม สเกิร์ตด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานเลย บอดี้ของคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกัน นี่เลย สีของตัวไฟเลี้ยวไม่ใช่นะคะ สีของตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน มาพร้อมตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะ ตัวรถคันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะ พร้อมโลโก้ Honda นะคะ ที่กระจกอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลย ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถคันนี้นะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน นี่ ยางเส้นที่2นะคะ ก็เป็นตัวยางของโยโคฮาม่าเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับตัวปีรถนะคะที่ได้ยางปี 2021 มาแล้วเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กเดิมๆจากโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย ไฟท้ายด้านหลังของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ขึ้นชื่อของตัว FC เลยนะ ก็คือไฟท้ายของคันนี้นั่นเองนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมนะคะ ด้านหลังของตัวรถทั้ง 2 จุดนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย โลโก้ของตัว iVTEC ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ โลโก้ Honda นะคะ ทะเบียนรถ 6กไก่ทพุเท่า 2713 เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ Civic ก็อยู่ครบแบบนี้เลย นี่ สำหรับคันนี้มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ มีแผ่นไล่ฝ้านะคะ ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ ที่มีโลโก้ของ Honda อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลย พามาชมด้านหลังของคันนี้กันนะคะ นี่ พื้นที่ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ ใครที่หารถเครื่อง1,800เอาไว้ขับต่างจังหวัดขับในกรุงเทพคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ สะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ด้านล่างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ เป็นตัวยางแล้วก็มาพร้อมเครื่องมือแม่แรงนะคะ ติดตั้งมาให้เดิมจากโรงงานเลย เรามาดูโครงสร้างบอดี้กัน นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ สีด้านๆแบบนี้เลยนะ ฝากระโปรงตัวรถนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมๆเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะคะ ทั้งด้านขวาแล้วก็ ด้านซ้ายเลยนี่ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างซ้ายขวานะคะ เดิมๆเลย นี่ พื้นที่ด้านหลังบอกเลยว่ากว้างจริง ๆนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถที่เป็นคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ฝั่งด้านซ้ายกันบ้างดีกว่า เมื่อกี้เรามาชมด้านขวากันแล้ว เรามาดูยางเส้นที่ 3 กันนะคะ เป็นยางของโยโคฮาม่าเช่นเดียวกันนะคะ ปี 2021 ตัวแม็กเดิมแท้จากโรงงานหัวน็อตนะคะ 5 รูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับบอดี้ของตัวรถคันนี้บอกเลยว่า ใหม่มากแล้วก็กริบมากสวยจริงนะคะ บอดี้เดิมเลย นี่ โลโก้ Honda นะคะ อยู่ครบทุกจุดแบบนี้เลยนะ เดิมๆเลยนะคะ นี่ สีบรอนซ์เงิน ดูแลง่ายรักษาง่ายแน่นอน ยางเส้นที่ 4 นะคะ ก็เป็นยางของโยโคฮาม่าเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กเดิมจากโรงงานหัวน็อต 5 รูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถที่ได้ยางปี 2021 ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ถือว่าลูกค้าออกรถคันนี้ไปนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนเลย เพราะว่า ได้ใช้ตามบอดี้ของตัวรถเลยนะคะ เรามาดูภายในกันบ้าง ในส่วนของภายในคันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเป็นรถภายในสีดำนะคะ พื้นที่ด้านในของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะ ที่เป็นเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ เบาะผ้าปรับมือ เพราะว่าตรงรุ่นก็คือตัว E นั่นเอง พื้นที่ด้านในตัวรถนะคะ ก็จะมีที่เก็บของให้ค่อนข้างเยอะ แล้วภายในก็กว้างมากๆ เพราะว่าเขาเป็นเครื่อง 1,800 นะคะ มาพร้อมกับภายในคันนี้ มีที่ชาร์จแบตมาให้นะคะ ด้านล่างของคอนโซลนะ นี่ บอกเลยว่าภายในคันนี้ก็ถือว่าเนียบมากๆเลยนะคะ เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวด้วย ถือว่าสวยๆเดิมๆ นี่เลขเทรดก็ยังติดตั้งมานะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจนะ ว่ารถคันนี้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลย นี่ คู่มือนะคะ ก็อยู่ครบนะคะสำเนารถก็อยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับภายในของคันนี้นะคะ ที่เป็นออปชั่นตัวจอนะคะ คันนี้นะคะเป็นจอที่เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายได้เลยนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้เป็นแบบเกียร์ถุงนั่นเอง เบรกมือนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นแบบกดนะคะ นี่ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน1ฝั่ง หน้าปัดดิจิตอล หน้าปัดของตัวรถคันนี้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ขนาดคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 นั่นเอง นี่พื้นที่ด้านในบอกเลยว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ สีของเบลต์นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะ นี่เลย เดี๋ยวพามาชมด้านหลังของตัวรถกันเลยนะคะ พื้นที่ด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ก็บอกเลยว่า กว้างจริงนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้1ฝั่งนะคะ พร้อมกับพื้นที่ด้านในนะคะ ที่กว้างมากๆด้วย นี่เลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเลยนะคะคันนี้ บอกเลยว่ากว้างจริงนะคะสำหรับตัวรถ พื้นที่ด้านในนะคะ ก็ถือว่ากว้างนะคะ ขนาดตัวของเอิญนะคะ สูง 160 นะ พื้นที่ก็เหลืออีกประมาณศอกหนึ่งเลยนะคะ นี่ บอกเลยว่าภายในของคันนี้คือแบบกริบจริงนะคะ ลูกค้าขาสวยจริง บอดี้เดิมๆเลย บอกก่อนว่าคันนี้ยังว่างนะคะ ยังไม่ติดจองด้วยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็ถือว่าแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันเลย พาลูกค้านะคะ มาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ บอกเลยว่าบอดี้โครงสร้างตัวรถนะคะ ก็จะได้รับชมจากคลิปนี้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมโครงสร้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมบอดี้ตัวรถนะคะ ที่เป็นบอดี้เดิมๆเลย นี่ เครื่องยนต์คันนี้เครื่อง 1,800 นะคะ มาพร้อมโครงสร้างหัวน็อตตัวรถนะคะ เป็นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขน็อตหลวมหรือว่าน็อตขยับด้วย ตัวเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าบอดี้ของตัวรถโครงสร้างคันนี้นะคะ เดิมๆเลย มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ให้กับลูกค้าได้เห็นด้วยเลยนะคะ นี่ แก้มขวาของตัวรถนะคะ ก็ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับบอดี้โครงสร้างคันนี้นะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์นะคะมอกนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะ เลขเครื่องก็อยู่ครบเช่นเดียวกัน หัวน็อตนะคะ ที่แก้มด้านซ้ายก็ไม่มีรอยไขรอยถอดเลย นี่เลย บอดี้เดิมๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจออกรถ Honda Civic FC 1.8e คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ เลขไมล์เพียง 166,000 กิโลเมตรนะคะ รถบอดี้เดิมโครงสร้างเดิม รถมือเดียวนะคะ สนใจออกรถคันนี้ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ